สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับtudtuนะคะ ในchannel นี้นะ tudtu รีวิวไปเรื่อยนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็ห่างหายหน้าตากันไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เลยไม่ได้มาอัพคลิปทำคลิปนะวันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสนะมารีวิวสกินแคร์ในเซเว่นนะคะเพื่อนๆได้ดูกันเนาะแบบเพลินๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะเราจะมารีวิวนะคะสองตัวนี้เลยนะคะของแบรนด์สมูทโตะก็จะมีตัวที่เป็นเซรั่มนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น บี บี ซี ซี คือจะบอกว่ามันเลิศมากทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละตัวแล้วกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ยของแบรนด์สมูทโตะนะเราใช้มาหลายตัวมากเลยนะ ตัวนี้เราลองใช้มาประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วเราใช้ควบคู่กับตัวนี้นะคะ อันนี้คือเป็นตัว บี บี ซี ซี เดี๋ยวมารีวิวตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวที่เป็นเซรั่มสมูทโตะ Tomato Collagen White Serum นะคะ เป็นเซรั่มออร่าหน้าใสนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของพวก arbutin คอลลาเจน กลูตานะคะ ที่จะช่วยปรับสภาพผิวหน้าของเราให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยทุกคนแม้แต่ผิวแพ้ง่ายเขาจะเขียนไว้ข้างหลังเลยใครที่แบบว่าเอ้ยผิว sensitive นะคะ กลัวว่ากังวลใช้แล้วแบบจะแพ้หรือเปล่าอันนี้ใช้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสูตรอ่อนโยนเนาะตัวที่เป็น signature ของแบรนด์สมูทโตะเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าหนึ่งซองนะคะ เทียบเท่ากับมะเขือเทศญี่ปุ่น สิบ ลูกนะคะ ทั้งตัวซองเซรั่มและก็ตัวซอง บี บี ซี ซี เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครใช้สมูทโตะนะคะก็จะรู้กันดีเนอะว่าแบรนด์นี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเน้นสารสกัดที่เกี่ยวกับมะเขือเทศเนี่ยเป็นหลักเรามาดูตัวเนื้อเซรั่มกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวเนื้อเซรั่มของเขานะคะ ตัวเนื้อเซรั่มจะเป็นเนื้อสีแบบขุ่นนะคะ ขาวอมชมพูนิดๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากทุกคนกลิ่นคล้ายๆกับพวกเจลลี่ขนมอะไรแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคือเขาจะมีเม็ดเม็ดนิดนึงอะเม็ดสีชมพูชมพูนะคะ เนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากทุกคนพอเกลี่ยไปแล้วนะคะ มีความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ พร้อมแต่งหน้ามากแม่นะคะ ถ้าใช้ไปอย่างต่อเนื่องอ่ะจนหมดซองเราคิดว่ามันน่าจะเห็นผลมากกว่านี้ แต่สำหรับเราที่เราใช้ประมาณสองอาทิตย์ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นเองจ้า ต่อไปนะคะเป็นตัว บี บี ซี ซี นะ Smooto Tomato Collagen บี บี and ซี ซี Cream นะคะ อันนี้ซึ่งตัวนี้เขาก็บอกไว้เหมือนกันนะว่าเป็นสูตรสำหรับอ่อนโยนนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวแพ้ง่ายนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆ three in one เหมือนกันนะ ทั้งกันแดดบำรุงนะคะ แล้วก็เป็น บี บี ซี ซี ในตัวด้วยนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ เนอะแต่ว่าควรที่จะทากันแดดก่อนรอบนึงนั่นแหละ ซึ่งอันเนี้ยเหมาะมากกับวันแต่งหน้าเบาๆใสๆไปทำงานไปกินข้าวหรือแบบน้องๆนักเรียนอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันทาแล้วมันไม่โป๊ะนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เพราะว่าคือพอทาไปแล้วเนี่ย เวลาที่เกลี่ยไปปุ๊บเนี่ยคือเขาจะแตกตัวเป็นน้ำเลย ตัวเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเป็นสีไข่ไก่เนาะเวลาเกลี่ยไปเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือว่าเกลี่ยง่ายมากแม่นะช่วยปรับสภาพสีผิวหน้าของเราเนี่ยให้ดูสว่างขึ้นหนึ่ง step นะคะเปลี่ยนไปตามสภาพสีผิวของเรานะคะมันเลยทำให้ไม่ดูวอกหรือว่าดูรอยดูเทานั่นเองนะใครต้องการการปกปิดมากกว่านี้ก็บิวรองพื้นเข้าไปเพิ่มได้นะคะหรือใครที่แบบชอบแค่นี้เบาๆพอแต่งหน้าปัดแก้มได้เลยนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าใช้แล้วเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะโดยส่วนตัวนะคะหลังจากที่ใช้มาประมาณสองอาทิตย์เนาะแล้วก็ไม่ได้ใช้สกินแคร์อื่นๆใดๆเลยเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบถ้าเพียวๆมันจะเป็นยังไงเราก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าอันเนี้ยตัวเซรั่มเนี่ยเราใช้รู้สึกว่าเออผิวหน้ามันดูกระจ่างใสขึ้นดีผิวหน้ามันดูใสๆแล้วก็ถูกด้วยนะคะราคาสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเพราะใช้แล้วแบบเออมันใช้แบบเพลินๆอ่ะมันก็รู้สึกเออผิวหน้ามันจะรู้สึกมันนุ่มๆใครที่แบบว่าเออผิวหน้าดูไม่สดใสอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใช้ได้ในส่วนของตัว บี บี ซี ซี อันนี้คือเราชอบมากนะคะนางกันเหงื่อได้แบบเฮ้ยมันเลิศมากเวลาที่เหงื่อออกซกๆเจอเองกับตัวเลยกล้าบอกว่ามันไม่เยิ้มออกมันไม่มีคราบเคริบอะไรที่แบบมันไหลออกมาเลยอะเมคองเมคอัพอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่นะก็เลยค่อนข้างที่จะแบบประทับใจเจมากจ้าเวลาที่เกลี่ยบนหน้าแล้วมันเกลี่ยง่ายมากเลยนะมันไม่มีตรงไหนที่แบบว่าเป็นด่างอะนึกออกปะคือเราอะเคยเจออะไรประเภทแบบซีซีประมาณนี้ค่ะเมื่อสมัยแบบว่านานมาแล้วนะมันก็จะเหมือนว่าพอทาไปปุ๊บเนี่ยแตกตัวเป็นน้ำจริงแม่แต่ว่าเวลาเกลี่ยปุ๊บคือด่างมากแม่คือแบบอืมมันก็ไม่โอเคไงแต่ว่าตัวเนี้ยคือแตกตัวเป็นน้ำแล้วเกลี่ยง่ายโดยลงแบบทั่วหน้าไม่มีความด่างบนหน้าเลยอันนี้เลิศมากนะคะแนะนำแนะนำนะจ๊ะและอย่างที่ชอบเลยคือแต่งแล้วทาแล้วคือมันดูไม่โป๊ะมันดูเหมือนแบบผิวดีอะทำไมผิวดีอย่างนี้เออมันจะเป็นประมาณนั้นเลยคือดูแบบคนผิวดีนะฮะควรไปโดนนะคะตัวนี้ซองสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะจ๊ะในเซเว่นก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกันนะคะโอเคค่ะก็จบการรีวิวนะคะครีมซองในเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใครที่อยากลองนะคะก็ไปลองได้นะคะที่เซเว่นนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่มีคอมเมนต์อะไรใครใช้แล้วมาเมาท์มอยกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเอาอะไรมาฝากอีกนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ